ค่ะสวัสดีนะคะนักเรียนครูชื่อครูเทวรัตน์สุธาพจน์นะคะครูจะมาสอนวิชาทัศนศิลป์ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะคะ เนื่องจากว่าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกเนี่ยนักเรียนมีความจำเป็นจะต้องมีการความรู้ในเรื่องของการคิดวิเคราะห์แล้วก็การคิดสร้างสรรค์นะคะดังนั้นในเรื่องแรกที่ครูจะสอนนักเรียนในวันนี้จะเป็นเรื่องของการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ภาพเขียนสื่อแนวคิดนะคะภาพเขียนในการสร้างสรรค์ภาพเขียนทัศนศิลป์ในการสื่อแนวคิดเนี่ยการเขียนภาพเนี่ยเราจัดว่าเป็นรูปแบบงานศิลปะในสาขาที่เรียกว่าเป็นงานจิตรกรรมนะคะหรือภาษาอังกฤษก็คือ painting งานจิตรกรรมเป็นผลงานทัศนศิลป์ที่เรียนต้องสร้างสรรค์โดยการวาดเส้นแล้วก็การระบายสีนะคะโดยการสร้างสรรค์เนี่ยลงบนระนาบเรียบแบนที่มีลักษณะเป็นสองมิติ ซึ่งการสร้างสรรค์งานจิตรกรรมนั้นจะมีการถ่ายทอดเรื่องราวนะคะในลักษณะของออกเป็นรูปภาพในสามรูปแบบด้วยกันก็คือหนึ่งรูปแบบเหมือนจริงนะคะสองรูปแบบกึ่งนามธรรมนะคะแล้วก็สามรูปแบบนามธรรมนะคะ ในการถ่ายทอดเรื่องราวงานจิตรกรรมรูปแบบที่หนึ่งนะคะจะเป็นรูปแบบเหมือนจริงซึ่งรูปแบบเหมือนจริงนั้นภาษาอังกฤษก็คือ realistic เป็นการถ่ายทอดเรื่องราวที่เน้นความเป็นจริงไม่ว่าเราจะเขียนภาพคนภาพสัตว์ภาพสิ่งของหรือเรื่องราวต่างๆที่เราเคยพบเห็นมาเราพยายามวาดให้ภาพนั้นดูเหมือนจริงหรือคล้ายความเป็นจริงมากที่สุดนะคะ ในลักษณะรูปแบบในการถ่ายทอดเรื่องราวงานจิตรกรรมหรือการวาดภาพในลักษณะที่สองเรียกว่ารูปแบบกึ่งนามธรรมนะคะรูปแบบกึ่งนามธรรมภาษาอังกฤษคือ semi abstract ซึ่งการสร้างสรรค์ภาพเขียนลักษณะ semi abstract เนี่ยเราจะวาดไม่เหมือนจริงไม่เหมือนรูปแรกที่เราวาดแบบเมื่อกี้นี้นะคะจะมีการตัดทอนรายละเอียดนะคะเรื่องราวรูปภาพลดรายละเอียดต่างๆแต่ยังคงเค้าโครงไว้ซึ่งมีลักษณะเนี่ยคล้ายรูปเดิมหรือว่าคล้ายความเป็นคนแต่ว่าไม่เหมือนคนเป๊ะเหมือนกับรูปแรกที่เราวาดเมื่อกี้นี้นะคะแล้วก็มีการอาจจะมีการบิดเบือนมีการใส่ลวดลายต่างๆเพื่อให้ภาพดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะอย่างตัวอย่างรูปภาพรูปแรกนะคะเป็นภาพเขียนของท่านอาจารย์เฟื้อหริพิทักษ์นะคะชื่อภาพว่าน้ำเงินเขียวนักเรียนจะเห็นว่าเป็นภาพผู้หญิงนั่งบนเก้าอี้แต่ว่าผู้หญิงนะจะดูแล้วพอดูรู้ว่าเป็นคนนะคะแต่ว่าเราไม่ใส่รายละเอียดมากมายให้เหมือนคนเหมือนจริงแล้วก็อย่างเก้าอี้ก็วาดโครงสร้างแค่เป็นลายเส้นคร่าวๆให้พอทราบพอทราบได้ว่านั่นคือเก้าอี้แล้วก็ฉากหลังมีการเติม background ลวดลายต่างๆเพื่อให้ดูภาพนั้นดูสมบูรณ์ขึ้นนะคะดังนั้นในรูปที่สองเนี่ยจะเห็นว่าเป็นผลงานของปาโบลปิกัสโซนะคะภาพนี้นะคะจะเป็นภาพเขียนเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับนะคะนักดนตรีแต่ว่าภาพคนเนี่ยเราจะมองพอคร่าวๆว่าเป็นคนโดยปิกัสโซนั้นจะใช้ลักษณะสร้างสรรค์ภาพในลักษณะเป็นรูปทรงโครงสร้างเหลี่ยมๆแทนแทนลักษณะของความเป็นคนนะคะซึ่งนักเรียนก็พอจะมองออกแล้วมีคนเล่นกีตาร์ในภาพนี้จะเป็นเรื่องของนักดนตรีสามคนนะคะในภาพต่อไปในลักษณะการถ่ายทอดรูปแบบที่สามนะคะจะเป็นรูปแบบนามธรรมหรือภาษาอังกฤษก็คือ abstract เป็นรูปภาพที่ไม่เน้นเรื่องราว ไม่เน้นความเหมือนจริง แต่เน้นที่อารมณ์และก็ความรู้สึกของศิลปิน ต้องการถ่ายทอดออกมาอย่างชัดเจนว่าเขาต้องการถ่ายทอดอารมณ์และความรู้สึกอย่างไร ดังนั้นในการถ่ายทอดนี้จะเป็นลักษณะของเชิงสัญลักษณ์นะคะ ซึ่งในรูปภาพนั้นลักษณะรูปภาพนามธรรมที่ดีนั้นจะสามารถถ่ายทอดอารมณ์และความรู้สึกได้ตรงตัวระหว่างศิลปินและก็ผู้รับรู้หรือผู้ผู้ชมผลงานนั้นๆนะคะ ทีนี้มาดูว่าถ้าเราจะเริ่มที่จะฝึกในเรื่องของการสร้างสรรค์นะคะภาพเขียนแล้วก็จินตนาการเนี่ยสามารถทำให้ผู้เรียนเกิด การสร้างสรรค์ในลักษณะนี้เราจะทำอย่างไร ดังนั้นกิจกรรมของการสร้างสรรค์งานสร้างศิลป์ภาพเขียนสื่อแนวคิดเนี่ยเราจะต้องมีการศึกษาเรื่องราวก่อนว่าถ้าเราจะเริ่มการสร้างสรรค์เนี่ยผู้สร้างสรรค์มีความจำเป็นที่ต้องมีการนะคะฝึกฝึกประสบการณ์แล้วก็มีการนำส่วนประกอบสำคัญสำคัญสามประการมารวมด้วยกันคือลักษณะแรกก็คือการรับรู้นะคะซึ่งการรับรู้ในส่วนแรกเนี่ยเป็นเป็นส่วนประกอบสำคัญที่นักเรียนจะต้องมีติดตัวว่าเราเคยไปพบเห็นสิ่งใดมาเรามีความรู้เรื่องอะไรต่างๆแล้วเรารู้แล้วเราสามารถที่จะนำความรู้นั้นมาแยกแยะลักษณะต่างๆของรูปภาพได้แล้วก็มีความจำที่ดีนะคะที่จะจดจำเรื่องราวต่างๆในการถ่ายทอดเรื่องราวนั้นๆได้ ลักษณะที่สองนักเรียนจะต้องมีจินตนาการนะคะ imagination ก็คือผลการรับรู้ที่นักเรียนจะต้องผสมผสานนะคะทั้งด้านการรับรู้โดยตรงและรับรู้ทางอ้อมซึ่งภาพลักษณะนี้หรือจินตนาการในการสร้างสรรค์ความรู้ของเรียนนั้นเนี่ยนักเรียนควรที่จะมีการสั่งสมความรู้มาก่อนแล้วก็มีการคิดเพิ่มเติมขึ้นมาดังนั้นลักษณะนี้จะสร้างสรรค์ให้เรียนเกิดนะคะความรู้ต่างๆหรือเรื่องราวที่ถ่ายทอดขึ้นมาในลักษณะแปลกใหม่ซึ่งมีเกิดเป็นเรื่องของจินตนาการและอาจจะสู่เป็นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นั้นได้ด้วยนะคะซึ่งในเดี๋ยวครูจะสอนในช่วงท้ายจะมีเรื่องของการสร้างสรรค์ภาพเขียนแนวคิดเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะคะซึ่งเป็นการสร้างสรรค์ที่สื่อแนวคิดดังนั้นถ้าเราจะวาดรูปอะไรก็ตามหรือสร้างสรรค์ชิ้นงานขึ้นมาก็ตามเราต้องมีเมนความคิดก่อนว่าเราอยากจะคิดสร้างสรรค์ภาพอะไรเรื่องอะไรเราถึงจะโฟกัสหรือว่าถ่ายทอดเรื่องราวภาพเขียนเราไปสู่เรื่องเรื่องราวนั้นๆได้นะคะ ทีนี้ลักษณะที่สามที่เราจะต้องสร้างเสริมให้กับตัวเองก็คือเราจะต้องสร้างประสบการณ์ของตัวเองนะคะ experience ประสบการณ์เป็นผลการรับรู้โดยการปฏิบัติตัวเองก็คือถ้าเราไปทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาแล้วเราเกิดการรับรู้เกิดประสบการณ์การทำสิ่งนั้นเราก็สามารถที่จะเอาสิ่งที่เรามีประสบการณ์อะมาถ่ายทอดเรื่องราวในศิลปะได้เช่นเดียวกันดังนั้นการนำประสบการณ์ศิลปะมาสร้างสรรค์ผลงานจึงมีความจำเป็นอย่างมากนะคะที่นักเรียนเนี่ยจะต้องมีความรู้มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ต้องมีหลักการโดยเราต้องมีเรื่องของการเรียนรู้เพิ่มเติมในเรื่องของวิธีการในการสร้างสรรค์วัสดุอุปกรณ์หรือว่ามีการอาจจะมีการนำนวัตกรรมใหม่ๆมาสร้างสรรค์จะทำให้ผลงานศิลปะเนี่ยมีรูปแบบที่แปลกใหม่ขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งในการนำความรู้นี้สามารถนำไปต่อยอดนะคะไปปรับใช้และบูรณาการใช้ในหลายๆสาขาวิชาและสามารถพัฒนาการไปสู่ประเทศชาติได้ในเรื่องสืบต่อไปเลยนะคะ อ่ะทีนี้มาดูว่าพอนักเรียนเริ่มแล้วเราเริ่มที่จะเข้าใจว่าเราจะสร้างสรรค์งานศิลปะที่มีแนวคิดนั้นเนี่ยเราต้องมีประสบการณ์เราต้องมีทักษะความรู้เราต้องมีจินตนาการนะคะทีนี้สิ่งที่สำคัญที่เรียนต้องขาดไม่ได้เลยแล้วเป็นลักษณะสำคัญที่ผู้สร้างสรรค์งานศิลปะเนี่ยจะต้องมีก็คือเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะคะอันนี้เรื่องของความคิดสร้างสรรค์เนี่ยสำหรับคนที่มีความคิดสร้างสรรค์สูงเนี่ยจะต้องมีการพยายามพัฒนาพฤติกรรมตัวเองมีลักษณะเด่นๆชัดๆอยู่เจ็ดประการด้วยกันนะคะก็คือหนึ่งมีความไวต่อการรับรู้เมื่อปะทะสิ่งเร้าหรือสิ่งที่เราเจอเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะรู้ได้เร็วกว่าคนอื่นเขาก็คือต้องฝึกดังนั้นบางทีถ้าเรียนต้องการฝึกทักษะด้านนี้เนี่ยอาจจะต้องฝึกว่ารับรู้อะไรคือ ไวที่จะรับรู้นิดนึงไม่ใช่ว่าช่างมันเถอะไม่ต้องรับรู้ไม่ต้องสนใจไม่ได้เลยต้องฝึกเป็นคนฝึกที่จะใส่ใจสิ่งต่างๆรอบตัวเราด้วยนะคะข้อสองนะคะนักเรียนต้องเป็นคนที่มีลักษณะยืดหยุ่นในทางความคิดนะคะมีศักยภาพในการปรับตัวต่อสถานการณ์ใหม่ๆนะคะเรามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเช่นถ้าเราเจอเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเฉพาะหน้าเราเนี่ยเราต้องฝึกที่จะไหมคะแก้ปัญหาในบางเรื่องบางราวไม่ใช่ช่างมันเถอะจะไม่สนใจอันนั้นไม่เป็นคุณลักษณะที่ไม่เหมาะสมดังนั้นเราต้องค่อยๆฝึกทักษะตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็จะเกิดขึ้นมานะคะลักษณะที่สามต้องเป็นคนที่มีอิสระในเรื่องของทางการคิดก็คือสามารถที่จะแอพพลายประยุกต์สิ่งต่างๆได้นะคะหรืออาจจะคิดคิดสิ่งบางเรื่องบางราวหรือสิ่งต่างๆเนี่ยได้ก่อนคนอื่นเขาเป็นคนเป็นคนที่คิดในสิ่งที่คิดไม่เหมือนคนอื่นอย่างนี้เป็นต้นนะคะลักษณะที่สี่เนี่ยสิ่งสำคัญสิ่งแรกเนี่ยคือต้องเป็นคนใจกว้างมองโลกในแง่ดีอดทนต่อแรงกดดันนะคะรู้จักที่จะวิเคราะห์นะคะจำแนกความคิดหรือนำความคิดเนี่ยมาปรับใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อตัวเองและผู้อื่นได้นะคะก็คือว่าเป็นคนที่แบบสบายๆมองโลกในแง่บวกฝึกที่จะมองโลกในแง่บวกตัวนี้จะเริ่มเป็นการสร้างทักษะด้านหนึ่งของความคิดสร้างสรรค์ได้ส่วนข้อที่ห้านะคะนักเรียนต้องเป็นผู้ที่มีความสามารถคิดวิเคราะห์แก้ปัญหามีความเข้าใจลึกซึ้งเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของตัวแปรก็คือเรื่องที่เชื่อมโยงเข้ามาเช่นนักเรียนเห็นสิ่งใดนักเรียนต้องฝึกวิเคราะห์ว่าสิ่งที่เราเห็นต่อหน้าเราอ่ะมันมีดีเทลมีรายละเอียดอะไรบ้างซึ่งเดี๋ยวคุณลักษณะตรงการวิเคราะห์ตรงนี้นักเรียนต้องไปใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอนของครูในคาบต่อๆไปนะคะซึ่งเราจะต้องฝึกเรื่องของการคิดวิเคราะห์ด้วยนะคะส่วนข้อที่หกคุณลักษณะข้อที่หกสำคัญมากคือลักษณะเชิงสังเคราะห์หรือบูรณาการองค์ประกอบต่างๆวิเคราะห์แล้วก็ต้องสังเคราะห์นะคะวิเคราะห์คือการจำแนกแยกแยะส่วนสังเคราะห์คือเอาภาพรวมใหญ่มาขมวดข้อมูลสรุปเป็นองค์ความรู้เป็นเนื้อหาเรื่องราวที่กระชับชัดเจนนี่คือเรื่องของการสังเคราะห์เรียนต้องมีคุณสมบัติตรงนี้ด้วยนะคะถ้าฝึกบ่อยๆเนี่ยจะเกิดการเป็นคุณสมบัติติดตัวแล้วก็แก้ปัญหาของตัวเองได้นะคะแก้ปัญหาต่อเรื่องราวต่างๆได้ด้วยเช่นกัน ลักษณะข้อที่เจ็ดนะคะต้องมีพลังมีแรงจูงใจก็คือเหมือนกับเราต้องมี inspiration มีแรงบันดาลใจในการที่จะศึกษาหรือการสร้างสรรค์ชิ้นงานหรืออาจจะต้องมีการศึกษาเป็นคนที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนคือเป็นคนที่ศึกษาอยู่ตลอดเวลาอันนี้จะสามารถสร้างคุณลักษณะด้านความคิดสร้างสรรค์ต่างๆได้ดังนั้นครูอยากจะบอกว่าความคิดสร้างสรรค์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น เด็กหรือครูผู้สอนทั่วไปเนี่ยต้องฝึกต้องฝึกที่จะมีการสร้างความคิดสร้างสรรค์ซึ่งความคิดสร้างสรรค์เนี่ยสามารถที่จะสร้างได้โดยมีการออกแบบกระบวนการเรียนรู้หรือฝึกให้นักเรียนเนี่ยได้กระทำกิจกรรมต่างๆเพื่อที่จะเกิดทักษะในด้านนี้นะคะ มาดูว่าถ้าเรียนจะลองฝึกที่เราจะสร้างสรรค์ผลงานนะคะในการสื่อแนวคิดเนี่ยซึ่งเป็นสิ่งที่เรียนจะต้องใช้ทักษะความรู้อย่างที่ครูบอกตั้งแต่ต้นมาแล้วว่าเราจะต้องมีการหาข้อมูลนะคะมีการเรียนรู้มีประสบการณ์มีการศึกษาต่างๆโดยเราต้องรู้เรื่องของการหลักของการจัดองค์ประกอบศิลป์ด้วยนะคะเพราะในหลักการจัดองค์ประกอบศิลป์เนี่ยเราจะต้องใช้ในเรื่องของการสร้างสรรค์ดังนั้นครูจะถามเลยว่าองค์ประกอบศิลป์หรือ composition เนี่ยคือ คิดว่านักเรียนหลายคนคงเรียนรู้มาแล้วตั้งแต่ มัธยมต้นหรือม สี่ ม ห้า แต่ถ้านักเรียนยังตอบไม่ได้นะคะครูก็จะบอกให้ว่าองค์ประกอบศิลป์นะ composition นั่นคือการนำองค์ประกอบศิลป์ต่างๆหรือการนำส่วนของทัศนธาตุต่างๆเนี่ยมาสร้างสรรค์นะคะเพื่อให้เกิดผลงานทางด้านศิลปะนะคะทีนี้มาดูว่าตัวอย่างภาพเขียนตามแนวคิดนะคะอันนี้เป็นผลงานของนักเรียนนะคะที่ครูสอนชั้นม หก ในปีที่ผ่านๆมาว่าพอนักเรียน ได้ข้อมูลความรู้มาแล้วว่าเราต้องมีธีมหรือมีแนวคิดมี main idea แล้วว่าเราจะสร้างภาพเกี่ยวกับเรื่องอะไรดังนั้นครูก็จะมีการกำหนดหัวข้อให้เรียนว่าถ้าเรียนลองสร้างสรรค์ภาพเขียนตามแนวคิดนะคะเศรษฐกิจพอเพียงหรือการคิดดีคิดในเชิงบวกเนี่ยเรียนจะสร้างสรรค์ภาพออกมาในลักษณะไหนซึ่งนักเรียนก็สามารถที่จะสร้างสรรค์ออกมาอันนี้เป็นตัวอย่างผลงานของนักเรียนนะคะรูปนี้เป็นลักษณะของเห็นนักเรียนจะเห็นว่าภาพในลักษณะนี้การเขียนภาพตามแนวคิดถ้าเราสามารถดัดแปลงสร้างสรรค์ในแนว semi abstract ได้เนี่ยภาพมันดูรู้สึกแปลกตามันอาจจะดูไม่เหมือนจริงแต่มันสามารถที่สื่อเรื่องราวความคิดได้นะคะรูปนี้ก็จะเป็นผลงานของนักเรียนที่ชื่อว่าอัชราพรนะคะซึ่งได้เขียนสื่อออกมาเกี่ยวกับว่าเออในเรื่องของชีวิตประจำวันคนเรานั้นน่ะ เออเงินอ่ะมันมีมันมีค่ามากทุกคนต้องทำมาหากินเลี้ยงชีพตัวเองแล้วก็ทุกอย่างมีความสำคัญแต่ความเชื่อมโยงนั้นก็จะมีเรื่องของการเชื่อมโยงภาพระหว่างเงินทองที่ทำงานหามากมายเนี่ยเดินทางนะมีการมีสะพานเชื่อมซึ่งเป็นมีการประกอบโดยโครงสร้างภาพเนี่ยเป็นเรื่องของการประกอบด้วยการอิฐคือคือความมั่นคงของครอบครัวซึ่งภาพฉากหลังเนี่ยจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านต่างๆหรือการสร้างครอบครัวหรือการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ อยากจะฝึกนักเรียนว่าให้นักเรียนลองมีความมั่นใจที่จะวาดภาพถึงแม้เราจะวาดไม่สวยดังนั้น ลายเส้นหรือที ทีแปลงหรือลายเส้นหรือการลักษณะการวาดที่เป็นสไตล์ของเราเองน่ะนั่นคือความเป็นตัวตนของเราดังนั้นนักเรียนไม่ต้องกลัวที่จะวาดรูปนะคะในช่วงแรกที่ครูสอนเนี่ยเป็นแนวทางในการสร้างสรรค์ภาพเขียนตามแนวคิดซึ่งเป็นการสร้างสรรค์ที่เรียนสามารถที่จะฝึกในการสร้างสรรค์หรือการฝึกที่จะร่างรูปสร้างสรรค์ภาพลักษณะนี้ได้เพราะเป็นทักษะแรกที่เรียนจะได้ฝึกเรื่องของการคิดสร้างสรรค์นะคะเดี๋ยวในคาบต่อไปเนี่ยเดี๋ยวครูจะมาสอนเรื่องของการ แนวทางในการสร้างสรรค์ซึ่งจะพูดถึงเรื่องขององค์ประกอบศิลป์ทัศนธาตุแล้วก็พูดเรื่องการคิดวิเคราะห์ทัศนธาตุนะคะเราเจอกันในคาบต่อไปนะคะคาบนี้ก็ขอจบคิดว่านักเรียนไปทำเป็นการบ้านดูลองฝึกวาดดูนะคะนักเรียนก็จะได้แนวคิดนักเรียนก็จะได้แนวทางในการสร้างสรรค์งานอย่างที่ครูเคยพูดมาแล้วเมื่อต้นคาบนะคะก็ขอจบการนำเสนอหรือว่าการสอนนักเรียนในเนื้อหาในวันนี้สำหรับ วันนี้มีแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน